ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะสแตม Power Ranger Talk Talk นะครับผมการรีวิวของเล่นนะฮะวันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวของเล่น Power Ranger นะฮะแต่จะมารีวิวเป็นการ์ดแทนนะครับแต่ว่าการ์ดเนี่ยก็ไม่ใช่การ์ด Power Ranger นะฮะแล้วก็ไม่ใช่การ์ดพวกโอเรนย่าการ์ดบิก้าอะไรพวกนั้นนะฮะวันนี้เป็นการ์ดที่ได้ชื่อว่า collab ได้เยอะมากๆอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ เป็นการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดแวนการ์ดนั่นเองนะครับผมแวนการ์ดเป็นการ์ดที่ออกมาน่าจะช่วงผมอยู่ม.ปลายป่าวะมันนานมากแล้วนะผมจำไม่ได้แต่ผมไปงาน พวกงาน อะไรอะมารุยะอะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนผมก็จะเจอคนเขาเล่นนะแวนการ์ดกับบัดดี้ไฟอ่ะมันมาพร้อมกันนะฮะแล้วแวนการ์ดมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีแปลไทยนะฮะ ก็ ก็เคยเคยดูแหละแต่ว่าไม่ได้อินอะไรมากนะผมผมเล่นไม่เป็นนะฮะเพราะว่าเคยดูการ์ตูนแล้วงงชิบหายเลยนะฮะไม่เหมือนการยูกิเมื่อก่อนยูกิแรกๆมันเล่นง่ายโอเคผมก็จะอุ๊ยเราเล่นยูกิได้พอหลังๆเนี่ยเลยภาคไอ้ยูกิจูไดไปแล้วเนี่ยเล่นไม่เป็นแล้วเริ่มงง skill สเกลอะไรไม่รู้โคตรโคตรเฉยนะฮะ พอดูแบบนั้นเจอแล้วแบบปวดหัวไม่ค่อยเล่นนะมาเจอแวนการ์ดแล้วแบบมันทับตัวได้มันทับทับอะไรไม่รู้ งงนะฮะแล้วก็ งงปุ๊บไม่เล่นดีกว่านะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรพิเศษ จนกระทั่งนะฮะผมไปเจอพี่จอร์จแปดริ้วแกไป collab นะฮะน่าจะ collab นานแล้วมั้งจำไม่ผิดนะ นะฮะแต่ว่าที่ผมอยากได้เนี่ย เพราะว่า แกในเฟซพี่จอร์จเนี่ยแกชอบโพสต์รูปการ์ดที่เป็นผลงานแกเองอ่ะเนี่ยมัน collab กับพี่จอร์จไงเห็นไหม ผมอยากได้การ์ดพวก เนี่ยพวกตัวละครที่แบบเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเนี่ย Iconic Collection ที่เป็นการ์ด ตัวละครแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้มีอิทธิพลทางสื่อของ ของไทยในใน Facebook ใน ไอ จี ใน YouTube อะไรพวกเนี้ยผมผมอยากได้นะแล้วแบบ ผมว่าในหน้าปกมันโชว์เยอะกว่านี้นะทำไมผมแกะมาแล้วมันมีแบบนี้ไม่รู้อันนี้ผมให้ดู นะฮะเนี่ยอันนี้เป็นเป็นรุ่นแรกนะฮะศูนย์หนึ่งใช่ไหม ก็เป็นหน้าพี่จอร์จเนาะอยากได้ลายเซ็นกันจังเลยเดี๋ยว มีงานอะไรไปจะไปขอให้แกเซ็นให้นะฮะการ์ดใบนี้นี่ฟอยล์นะสวยดีเดี๋ยวเรามาแกะดูนะฮะ deck ที่สองเนี่ย มันเป็นอันนี้ เป็นการ์ดไอดอลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เป็นการ์ดไอดอลแล้ว ในนี้มันมีนอกจากการ์ดไอดอลมันมีการ์ดอื่นเปล่า อยากรู้เหมือนกันนะฮะ อันที่สามก็เป็นการ์ดไอดอลอีกเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็น คุณอลิสนะฮะอลิสเขาเสียไปแล้วถ้าจะไม่ผิดนะใช่ไหมที่ น่าจะเป็นอะไรนะ แกเสียจำได้แค่ว่าแกเสียก็เสียใจกับญาติๆด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการ์ดไอดอลอีกแล้วผมก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะถ้าเราอยากได้พวกไอ ไอ ไอดอลอ่ะ ไม่ใช่ไอดอลสิ พวก iconic ของของ social network พวกเนี้ย มันจะอยู่ใน deck ไหนบ้างนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้ว แล้วเร็วมากเลยนะ เวลาเนี้ยผมไม่รู้ร้านอะไรจำชื่อไม่ได้ ผมสั่งไป Shopee ผมสั่งไปเมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนี่ยมั้ง วันนี้ถึงแล้วอะเร็วมากนะฮะ แล้วก็ในเขาก็แถมมาให้ด้วย นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้น รูปร้านไว้ให้นะฮะเผื่อใครจะไปสั่งบ้างก็ไปลองดู เดี๋ยวผมดูการ์ดแถมก่อน นะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูของจริงเราดูการ์ดแถมกันดีกว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ แกะเลยนะฮะ เราไม่ได้เก็บซองนะครับผม ผมเลยไม่ได้นั่นเท่าไหร่ การ์ดอะไรไม่รู้ กรีดก่อน เดี๋ยวยับ เดี๋ยวว่าหลังจะพาดูคอลเลคชันการ์ดที่เก็บไว้นะฮะ ผมมีพวก Summoner มีอ่า Magic Gathering เหมือนกัน ก็มีอยู่หลายลายนะ ที่โอ้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่น เก้าสิบ วัยรุ่น สองพัน อ่ะ น่าจะเคยเล่นกันอยู่นะฮะ เมื่อก่อนที่ผมซื้อบ่อยๆก็จะเป็นที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เมื่อก่อนมีร้านการ์ดขายอยู่ นี่แกะมาแล้วนะ ได้การ์ดอะไรไม่รู้ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ สวยดีนะครับผม ผมยอมรับอย่างหนึ่งก็คือ artwork เขาสวยมาก มันสวยกว่ายูกิอ่ะ ส่วนตัวผมเห็นนะ ถ้าเป็นยูกิยุคใหม่ๆนะ ถ้าเป็นยูกิยุคเก่าผมก็ยังยังสวยอยู่นะผมพอเปลี่ยนเป็นยุคใหม่ๆแบบมันดู รกไงไม่รู้สำหรับผมนะ ไม่ได้ว่าคนเก็บนะ คนเก็บเขาชอบก็ก็ก็ชอบไป ส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกกันก่อนนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดู นะครับ ผมไม่ได้แกะการ์ด ไอ้พวกเกมการ์ดอะไรแบบนี้นานมากนะ รอให้ Power Ranger เขาทำอยู่นะฮะ หรือจะเป็น Super Sentai ก็ได้ทำมานะฮะ รุ่นใหม่ๆที่มันเล่นได้อะจะไปซื้อมาเล่นนะฮะ อยากเล่นอยู่ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะธรรมดาเขามีให้เล่นอะไรพวกนี้ก็ เราก็ไม่มีเวลาไปเล่นกับเขานะฮะ โอเค แกะมาแล้วนะครับผม ก็จะในนี้ก็จะเป็นนี่นุ่นนะฮะ นุ่นแล้วก็แก๊ง นี่เป็นคุณแม่ของนุ่นนะฮะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรล่ะ อ๋อ เป็น เป็นกระดานนะฮะ ไว้วางการ์ด เขามีวิธีลงวิธีเล่นด้วยนะ แต่ว่า เนี่ย มีอันนี้เป็น เป็นการ์ดฝั่งเรานะฮะ น่าจะเล่นได้ ต้องซื้อสอง deck มาเล่น นะครับผม เอาไว้นี่ที่วางการ์ดนี้นะ คิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ จำไม่ได้ ไม่ได้ดูนานมากละ มี Guardian Circle มี Vanguard Circle มี Regard Circle อะไรไม่รู้เต็มเลยนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีเล่นมั้ง อ่า แล้วงงมากเลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผม เก็บอย่างเดียว นะฮะ ในนี้ก็จะมีการ์ดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับผม ผมจะเปิดเฉพาะใบที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นๆนะ ใบไหนผมดูไม่เด่นผมก็จะข้ามไปนะฮะ ที่เด่นๆใบแรกเลยก็คือพี่จอร์ดนะฮะ สวยมากนะครับเด่นด้วยนะฮะโอ้ใบต่อไปเป็นพี่นุ่นเอ้ยเป็นแม่นะฮะแม่นุ่นเอ้าแม่นุ่นซ้ำ แม่นุ่นนะฮะ แม่น้องนุ่นไม่ใช่แม่นุ่น นะครับผมแล้วก็มีนี่พี่จอร์ด ไม่ใช่นั่นด้วยนะไม่ใช่ ไม่ใช่ฟอยใบแรกเป็นฟอยใบที่สองไม่ใช่ฟอยนะฮะแยกไว้ โอ้โหซ้ำเยอะเลยอันนี้จากไข่วะเนี่ยแค่ผู้ชายธรรมดานะฮะ อันนี้ไม่รู้จัก นะครับผม ข้ามไปคำคมยิ้มแฉ่งเหรอ อันนี้คำคมยิ้มแฉ่งนะฮะในกะในเด็กมันจะมีซ้ำๆกันเยอะนะก็ ก็ถ้าแค่จะเก็บเฉยๆมันก็จะเปลืองเด็กหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิด เอาไปเล่นมันเล่นได้ไหมเหมือนเขาบอกว่า Iconic มาเล่นไม่ได้ที่เคยไปอ่านนะ ก็จะมีคำคมยิ้มแฉ่งอีกแล้วนะฮะนี่ นะครับผม ภาพน่ารักเลยนะพวกเพจ พวกนี้ยังอยู่ไหมเพราะบางเพจเขามาเป็นกระแสแล้วเขาก็หายไปนะฮะ โอ้ พี่โดง พี่โดงยังหล่อเท่เลยนะฮะเจ๋งมาก นะครับแยกไว้ ซาร่านะฮะซาร่า มีเวอร์ชันโตด้วยนะในการ์ตูนเพจพี่จอร์ดนะฮะจะมีเวอร์ชันโตของแต่ละคนด้วยนะ น้องนุ่นนะฮะ น้องนุ่นเนี่ย เขา เรียกว่าเป็นสกอยไหม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสกอยป่ะแต่ดูพฤติกรรมก็คล้ายๆนะเรียกว่าอิกกี้ของ <laughs> อิกกี้ยุคนี้ได้ไหมนะฮะ ประมาณนั้นนะ อันนี้ เยสเค อันนี้ไม่รู้จักนะฮะ เขาชื่อเฮงนะฮะเดี๋ยวต้องไปรอหาดูแล้วเนี่ยว่าเป็นของใครบ้าง ถ้าพูดถึง เจ็ด เค ไปพูดได้นึกถึงเพจคนที่รู้จักกันอยู่ก็คือ เจ็ด เค นะฮะที่เป็นไอเค เขียวๆ คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่า ยังไม่มีการ์ดนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเมื่อไหร่เขาจะได้ทำการ์ดพวกไอดอลใหม่ผมคิดว่า เจ็ด เค เขาเป็นเพจที่เกี่ยวกับพวก เก้าสิบ หรือว่ามุกเกี่ยวกับของเล่นอะไรพวกเนี้ยใช้ได้นะใช้ได้ดูแล้วก็เพลินๆนะฮะเห็นแล้วแบบนึกถึงตัวเองเวลาวัยเด็กเหมือนกันนะหลายอันเลยนะครับผม อันนี้เป็นการ์ดไอดอลนะผมไม่รู้จักคือใครไม่รู้นะฮะ ไม่ค่อยได้ตามไอดอลไทยเท่าไหร่เคยตาม ดับเบิลยู เอ็น เค ซี จี เอ็ม อะไรพวกเนี้ย โอนี่อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เป็น ไม่รู้อ่ะ ใครไม่รู้เดี๋ยวโฟกัสก่อน ไม่รู้ใครเหมือนกันนะฮะ เป็นไอดอลแหละนะครับผม โอ้โหการ์ดเพียบเลย โอ้โห น้ำหนึ่งนะฮะไม่รู้ใครคือน้ำหนึ่งเหมือนกันไม่ได้ตามไอดอลเลย ยูนา อันนี้เหมือนเคยคุ้นๆเคยเห็นเป็นยูทูบเบอร์มั้งนะนานแล้วตั้งแต่ยุคสมัย ตามพวก ซันเบอรี่อะไรพวกเนี้ย นะฮะ อันนี้ก็เป็นคุณอลิสนะครับ ยูนิคอร์นนะฮะ ใบสุดท้ายนะเซตสุดท้ายเป็น ใครวะ ลาพิกซ์ ลา ซูริ นะฮะไม่รู้จักผมอ่านถูกก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะฮะถ้าอ่านไม่ถูกนะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งกองนะครับผมการ์ดพี่จอร์ดก็จะมีอยู่ เดี๋ยวแกะกองอื่นก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่ากองอื่นมันมีการ์ดพี่จอร์ดเปล่า หรือว่าจะมีการ์ด ตัวละครอะไรนะ โซเชียลอ่ะ ผู้มีอิทธิพลในโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้านเราอีกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าหน้าปกมันเป็นไอดอลหมดเลยผมก็แบบเอ๊ะยังไงเว้ย อ่า เดี๋ยวเข้ากรุงเทพรอบหน้าต้องไปร้านการ์ดหน่อยนะเดี๋ยวนี้ร้านการ์ดต้องไปซื้อที่ไหนพาเหล็กไหม พาเหล็กมันไปยากอะผมผมไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพเวลาเข้ามาก็ส่วนมากก็อยู่อยู่สยามอะไรเงี้ยเข้าไปธุระเสร็จแล้วก็ ธุระไปดูนงดูหนังแล้วก็กลับนะฮะไม่มีเวลาไปเดินเล่นแบบแบบนานแล้วนะมันไม่เหมือนสมัยเราอยู่มหาลัยเนาะ โอเคแกะมาแล้วนะฮะ ก็เหมือนกันของในในอันนี้เหมือนกันเลยนะฮะ ดูการ์ดดีกว่า นะครับ นี่การ์ดนะฮะ โอเคการ์ดใบแรกเป็นการ์ดฟอยล์นะฮะ ภาวินีภาปัก ปัญจักปัญจัก ไม่รู้ใครเหมือนกันนะฮะ โอ้ การ์ดตัวละครนี่ อ๋อ อ๋อมันจะเขียนชื่อเอาไว้ใช่ใช่ใช่พวกนี้เขาจะเขียนเฟซ โอ้ยผมไม่ได้สังเกต ตรงมุมการ์ดเขาจะเขียนไว้นะฮะว่าเป็น Facebook อะไรพวกนี้ ก็ไปติดตามกันได้ถ้าคนไหนชอบเนาะ เด็กสองมีการ์ดการ์ตูนอีกแล้วนะฮะมาจากอ่าเพจ Ghost Room บ้านผีแกสินะฮะก็เป็นตัวละครในนั้นเนาะ ผมก็ไม่รู้คือใครบ้าง นะครับ เหมือนกันอันนี้ก็มาจากบ้านผีแกสินะฮะ มันโฟกัสการ์ดหน่อยไม่ต้องโฟกัสหน้าผมเยอะก็ได้โฟกัสการ์ดจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ แบบนี้นะฮะ อันนี้ไอคอนเลยนะฮะ โลคอสคอสเพย์นั่นเองนะครับผมเป็นสุดยอด นักคอสเพย์ที่แบบ ไอดอลอ่ะเห็นแล้วแบบเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเลยนะระดับแกทั่วโลกเขาเห็นนะเขาเขาเขารู้จักนะฮะ <laughs> เอ่อ ผู้ชายใส่แว่นนะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้ ทำเพจใหม่แล้วเนาะ แกมีไม่รู้แกมีเมียจริงๆหรือว่าแกแค่เอาอะไรมาเล่าให้ฟังนะฮะ ไม่ได้ติดไม่ได้ตามกันนานแล้ว นะครับผม อันนี้ก็โลคอสอีกแล้วนะฮะเป็นโลคอสเวอร์ชันเลนก้าโหยุคนั้นแกผอมมากเลยนะไม่รู้แกไปออกกำลังกายกินอะไรไม่รู้แต่ผอมเลยอะนะฮะ โอ้เด็กนี้เหมือนจะเน้นเพจจากเรื่องนี้หรือเปล่า นะฮะเนี่ย อ่า Ghost Room บ้านผีแกสิอันนี้ก็เป็นการ์ดเพื่อนร่วมชั้นสยองขวัญของวงกตนะฮะ ทำไม feel คล้ายๆกับนิยายของของไอ้พูนิต้าไหมไม่ได้อ่านนิยายนะของของไทยนะแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นมาอีกแล้ว นะฮะ Ghost Room บ้านผีแกสินะครับผมวงกตน่าจะเป็นตัวเอกไหม น่าจะเป็นตัวเอกแล้วแหละนะพอเห็นเยอะทุกอันเป็น ทรงนี้หมดเลยอะนะครับผม นี่ก็วงกตอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็คุณอลิสนะครับ เอ่อต่อมาก็เป็นการ์ดอีกแล้วเป็นการ์ดคนอีกแล้ว ไอดอลนะ นะฮะไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไรจะใครนะฮะ คอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้ไปบอกว่าเขาไม่ดังนะแต่ผมแค่ไม่รู้จักของผมเองเฉยๆนะครับผม นี่ก็อีกแล้วน่ารักนะฮะ ใครแล้วเนี่ย ลาพิส ลาซา ลาซูลีไม่รู้อะผมอ่านไม่ถูกอะขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็คุณพา หรือเปล่าอันนี้ยูนาอันนี้ยูนานะฮะ ยูนา น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งใช่แฟน เอ่อ เขามีคิวเทโอป้าแล้วก็มี อะไรโอป้าอีกช่องหนึ่งใช่แฟนกันไหม ที่ล่าสุดตอนนี้แกท้องลูกแฝดใช่ไหมฮะ เหมือนจะพยายามจะมีลูกแฝดเนาะเจ๋งมากเลยน่ารักนะฮะก็ขอให้ทุกคนทั้งคู่นะฮะ happy กับการมีลูกนะฮะ ส่วนตัวผมมีแต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้อยากมีลูกนะฮะก็เลยแบบคงไม่ได้เลี้ยงเด็กนะฮะแต่คนที่เขาอยากมีลูกเนี่ยเขาต้องใช้พลังงานเยอะมากนะในการเลี้ยงลูกผมดูจากเพื่อนผมดูจากน้องผม การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตให้มันดีได้เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากๆนะคนไหนก็ มีลูกก็ ถือว่าทุ่มเททุกอย่างให้ลูกจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าแค่สักแต่มีแต่คนที่เขาจะมีตั้งแต่จะมีเนี่ย ถือว่า ใจสู้มากเพราะมันเหนื่อยนะเลี้ยงเด็กให้โตขึ้นมาเป็นคนดีได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ อันนี้คุณพา อีกแล้วนะครับผมเหมือนการ์ดหน้าปกแต่ว่าไม่ใช่การ์ดฟอยล์นะฮะ สุดท้ายอ้า <laughs> ได้การ์ดคนนี้นะฮะ ลุงตะวันนะฮะ มันแก้วนมคุณธรรมนั่นเองนะฮะยุคนั้นเป็นนมคุณธรรมที่แบบดังมากนะฮะ สุดยอดเลย นะครับ เออคนนี้รู้จัก <laughs> จักนะฮะ โอเคหมดไปแล้วสองกองนะฮะมาดูกองที่สามกันอันนี้เป็นหน้าปกเป็นคุณอลิสนะครับ แล้วกรีดก่อน มันมีอีกไหมสนุกว่ะได้แกะได้รู้ได้กลับมาเปิดดูอะไรที่แบบ เออเราไม่ได้สนใจหรือว่าเราลืมไปแล้วเงี้ย สนุกนะ เพราะว่า เพจพวกนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่งมีนะเขามีมานานมากแล้วแต่ว่าบางอันก็หายหายไปจางๆกันไปนะฮะ แต่ผมว่าไอดอลทั้งหมดที่ผมเปิดมาเนี่ยเขาเป็นไม่ว่าจะเป็นไอดอลใน Facebook ไอดอลใน YouTube เนี่ย เขาก็ยังมีคนติดตามอยู่นะเวลาบางทีเราคิดว่าเรา ไม่เห็นหน้าเห็นตาเขานานแล้วเนี่ยแต่ถ้าเรากลับไปดูในเฟซเขาอะหรือแฟนเพจเขาอะ ก็ยังมีคนที่กดไลค์เป็นหลักพันหลักหมื่นอยู่นะฮะไม่ได้หายไปไหนเราแค่ไม่เห็นเฉยๆ กลายแบบเขามันแบบ Facebook มันโชว์ยังไงไม่รู้มันถึงตัดไม่ให้เราเห็น คนที่เราเคยดูแล้วก็โชว์ยังใหม่ให้เราดูแทนซึ่งเป็นเว็บพนันมั่งเว็บเล่าหนังมั่งก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปกดเล่นพนันพนันอะไรนะ อันนี้เป็นเด็กสามนะฮะเป็นคุณอลิสนะครับ ก็หน้าปกเป็นคุณอลิสนะฮะ แยกไว้เต็มแล้วอะ โอ้ คุณวันแก้วอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราแยกเป็นคนเราไม่ได้เก็บ นั่นเรารวมเป็นคนๆดีกว่าว่าคนนี้เป็นการ์ดอะไรนะ อันนี้ก็รู้จักนะฮะ เฮเร เฮเรนะฮะใช่ไหมจากฟอร์มหมาแก่นะครับผมอันนี้ยังเห็นอยู่นะฮะ ตัวละครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผม ใครเนี่ยมาจาก ฟอร์มหมาแก่ทำไมผมไม่ค่อยเห็นตัวละครนี้ นะฮะจากเพจไอ้นั่นอ่ะ อันนี้ก็เฮเละ นะฮะแต่ไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากจะเห็นใน เฮเละแล้วก็เห็นไก่ใส่แว่นเนาะแล้วก็แล้วก็แฟนในเฮเละเนี่ย แล้วก็นกสองหัวก็เห็นอยู่ นะฮะ โอ้ ผู้ชายใส่แว่นนะครับ อันนี้ก็จะผู้ชายใส่แว่น นะฮะเออนี่ไงเมื่อกี้ผมนึกชื่อไม่ออก ไลโกะนะฮะนี่ไลโกะนี่มาจากฟอร์มหมาแก่เหมือนกันนะฮะ <laughs> คาอินะฮะผมหาชื่อ คาอิคันน้ำกะทิด้วยมือเปล่านะฮะ ก็เนี่ยครบแล้วสามตัวหลักๆของเรานะฮะ เนี่ยการ์ดไข่ไม่รู้ มิวะเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นตัวละครพวกนี้เท่าไหร่นะฮะเห็นจะเห็นแต่ตัวละครหลักๆเป็นหลักเลยนะครับผม โอ้กลับมาเจออีกแล้วนะฮะกับ เยสเค เยสเคนะฮะ เยสเคอยู่ไหนอยู่นี่ อุ้ยคนนี้น่าจะ ดังระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าผมเห็นการ์ดเขาเยอะมากเลยคนเนี้ยคนที่ผมอ่านชื่อไม่ถูกเนี่ยขออภัยจริงๆนะฮะ อ้าวมีการซ้ำว่ะ เอาไม่ซ้ำ คล้ายๆกันเฉยๆนะฮะนี่ อันนี้เป็นอันใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อกี้นะ จากเยสเคนะฮะ อันนี้คุณอลิสอลิสไม่ฟอยนะครับ ยูนาก็เยอะเหมือนกันนะไม่รู้ว่า deck มันมี deck อื่นที่แบบเป็นรุ่นเดียวกันแล้วแบบ random card เพิ่มอีกหรือเปล่าหรือว่ามีอยู่แค่นี้ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ยูนา ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนึ่งใช่แฟนคิวเทเปล่า คิวเทแฟนคิวเทมาอาจูมาดีกว่า ไม่รู้ว่าน้ำหนึ่งใช่เปล่าเริ่มเริ่มสับสนแล้วตอนนี้งงนะฮะถ้าคนไหนรู้เม้นทีนะฮะ นี่น้ำหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ โอนิเซ นี่ก็เห็นหลายรูปแล้วเหมือนกันนะนะฮะ โอเคแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผม คนนี้จะดังแหละเพราะว่าได้อยู่หน้าปกเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปติดตามดูบ้างนะ เออไอดอลหลายคนเลยนะฮะ ผมอยากได้การ์ดเจ้าที่อ่ะต้องไปซื้อที่ไหนตามร้านการ์ดถูกไหมของของของพี่จอร์ดอ่ะ อยากได้การ์ดเจ้าที่อ่ะอันนี้เป็นคอม โคตรแบบ ใครดูก็รู้อ่ะ นะฮะว่าว่าวัยรุ่นวัยรุ่นยุคสองพันน่ะ เกิดเก้าสิบยุคสองวัยรุ่นสองพันอ่ะ มันต้อง รู้จักอยู่แล้วแหละนะฮะหลายอย่างเลยที่แบบโอ้ย เหมือนแบบ เราอยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นอ่ะเหมือนถ้าเกิดมีเจ้าไอเจ้าที่อ่ะคุณตาเจ้าที่อ่ะก็คือเราที่แบบโตแล้ว มีตังค์ซื้อแล้วแต่ว่าเปลี่ยนเป็นลูกหลานถวายแทนอะไรเงี้ยครับ ชอบมากนะฮะ โอเคการ์ดใบแรก ก็เป็นคุณโอนิส โอเนสหรือเปล่าวะอ่านไม่ออก นะฮะเป็นพาเทลไลท์นะฮะเป็นฟอยล์นะครับผม โอ้ มาแล้วนะฮะอันนี้รู้จักนะฮะแปดบิตนะฮะซาวโซเชียล นะครับผม มาอีกแล้วไอ้แปดบิตนี่อีกแล้วอุ้ยแมวร่วง แมวแย้มแปดบิตนะฮะ Pixel Crazy แปดบิต เอ่อผู้ชายใส่แว่นนะฮะนี่ เยสเคนะฮะ นี่เป็นแต่ละอันดีๆกันเลยวะ นักแคปนะฮะจากแปดบิตเหมือนกันนะฮะ เด็กนี้เน้นแปดบิตใช่ไหม มนุษย์กะลาจากแปดบิตนะฮะ อันนี้ แค่ผู้ชายธรรมดาอันนี้นึกไม่ออกเราเคยเปิดไหม โอ้นี่ไงเจอแล้วสไตล์รูปเขาไม่เหมือนกันเหรอมันมีหลายแบบเหรอ นี่ อันนี้ ก็แปดบิตนะฮะมนุษย์เวลหนึ่งนะครับตลกดี นะฮะ แค่ผู้ชายธรรมดานะครับนี่ลายเส้นก็มีหลายสไตล์ไหมหรือว่ารูปมันใหญ่เล็กไม่เท่ากันเว้ย เพราะว่าลายเส้นแต่ละอันมันที่เอามาทำอ่ะมันเหมือนคนละยุคหรือว่าวิ่งเวลาเพจผ่านไปผ่านไปผ่านไป พัฒนาลายเส้นก็จะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ยุนนะ เอาไอ้นี่ก่อน เยสเคก่อน เยสเคก็เยอะนะ ยูนานะฮะ มันแก้วนะฮะนมคุณธรรมนะครับผม ภาวินีนะฮะ แล้วก็ ลาพิสนะฮะแล้วก็โอนิสนะฮะ หมดแล้วนะครับผมก็ได้การ์ด ที่อยากได้ มา deck หนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้การ์ดตัวละครที่แบบเป็นไอคอนผมต้องไปหาเพิ่มอะว่ามันมีการ์ดของพวก คนอื่นอีกไหมนะฮะเพราะว่า แค่เก็บก็สนุกแล้วนะฮะไม่ไม่ต้องเล่นเป็นก็ได้แค่เก็บก็สนุกแล้วถ้าเป็นการ์ดฝั่งแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมชอบไงนะของพี่จอร์ดเงี้ยอย่าง อย่างมนุษย์เวลหนึ่งของของเพจแปดบิตอะไรเงี้ยเอออย่าง อย่างคาอิอะไรเงี้ยเออชอบนะฮะเดี๋ยวหาเก็บเพิ่ม นะครับไอดอลก็รู้จักอยู่สองสามคนสองคนสามคนแค่นั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปลองดูไปติดตามทางแฟนเพจเขาดูนะฮะว่า ยังมีการเคลื่อนไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วจะมา คุยกันได้ใครรู้ก็เม้นไว้ได้นะฮะว่าแต่ละคนเป็นแฟนคลับใครบ้างนะครับผม ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้วนะครับผมสแตมป์ Power Ranger Talk อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะครับสวัสดีครับผม
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.